สวัสดีครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้ก็มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเปลี่ยนชื่อในส่วนของบัญชี Google ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Google ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับ เรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็ให้ทุกท่านเปิดไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Google ของเรากันได้เลยนะครับ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของ แท็บด้านบนขวามือนะครับ ที่เป็นการตั้งค่าก็ให้ทำการคลิกกันได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของการตั้งค่าแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปกันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google นะครับ ที่อยู่ด้านล่างอีเมลของเรากันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูประมาณแท็บเมนูที่สองกันนะครับ ก็ที่เขียนว่าข้อมูลส่วนบุคคลกันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกข้อมูลส่วนบุคคลก่อนนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของข้อมูลส่วนบุคคลแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลื่อนลงไปประมาณด้านล่างๆกันนะครับ เพื่อคลิกไปที่ในส่วนของชื่อของเรากันนะครับ เมื่อเราเห็นชื่อของเราแล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกในส่วนของชื่อของชื่อกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของชื่อกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาอย่างในหน้าของหน้านี้กันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการ คลิกไปที่ในส่วนของเอ่อดินสอนะครับ ที่อยู่หลังชื่อนะครับ เพื่อที่จะทำการแก้ไขกันได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิกกันแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดมา ก็ให้ทำการแก้ไขชื่อหรือเปลี่ยนชื่อนะครับ ตามที่เราอยากต้องการจะแก้ไขกันได้เลยนะครับ ก็มีจะมีทั้งในส่วนของชื่อและนามสกุลกันนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนในส่วนของชื่อและนามสกุลกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการ เลือกไปส่วนของแท็บเมนูที่อยู่ด้านล่างนะครับ ที่เขียนว่าบันทึกนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกเพื่อที่จะบันทึกในส่วนของชื่อและนามสกุล ที่เราเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อสักครู่กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการเปลี่ยนชื่อ และนามสกุลให้เราตามที่เราแก้ไขไปนะครับ แล้วเราก็มาตรวจสอบอย่างในหน้าข้อมูลส่วนบุคคลของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้านี้แล้วกันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าชื่อและนามสกุลนะครับที่เราได้เปลี่ยนไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีแนะนำวิธีการเปลี่ยนชื่อบัญชี Google นะครับ จากมือถือก็ จบ เอ่อเรียบร้อยกันนะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ